ใส่แบบพริกโดดไปจะลูกโดดของมักของแซ่บของสาวอิ๋วค่ะ วันนี้สาวอิ๋วพามาทำเมนูแกงป่าขาไก่ค่ะ เราก็จะต้มในส่วนของพริกข่าตะไคร้กระเทียมแล้วก็กระชายนะคะ ไปด้วยกัน อาจากนั้นอ้อมีต้นหอมด้วยค่ะเพื่อนมีหัวหอมค่ะไม่ใช่ต้นหอม หัวหอมค่ะ แล้วก็จะใส่ปลาวันนี้ใส่ปลาทูนะคะ ถ้าใครมีเนื้อปลานิลก็ใส่ปลานิลนะคะในใส่อยู่มีปลาทูก็เลยใส่ปลาทูค่ะเดี๋ยวไปปั่นกันค่ะ
นับไม่ไหวแต่ต้องปั่นไปด้วย
โขลกต่ออีกนิดนึงค่ะ ยังไม่ละเอียดพอปั่นเสร็จแล้วก็เอามาโขลกที่โคกค่ะใส่โคกตำเหมือนน้ำพริกเลยเพื่อนๆเราจะต้มขาไก่ไว้รอก่อนนะคะเพื่อนเพราะว่าขาไก่เปื่อยยากค่ะ จากนั้นเครื่องแกงที่เราตำเมื่อสักครู่นะคะ ก็เอามาลงใส่ในหม้อเลยค่ะ ทั้งหมดเลยนะคะ ที่เราตำเมื่อกี้จะได้ข้นๆแซ่บๆนัวๆค่ะ จากนั้นก็รอเดือดค่ะเพื่อนๆโอ้เป็นตาแซ่บค่ะเหมือนน้ำยากะทิเลยอ่ะเครื่องมันเครื่องมันเยอะอ่ะเดือดแล้วก็มาเลยจ้ารสดีใส่หลายแซ่บหลายจ้าใส่หน่อยแซ่บหน่อยจ้าน้ำปลาใส่ทีละนิดก่อนนะคะเพื่อนชิมก่อนแล้วเราค่อยปรุงเพิ่มทีหลังได้เพราะว่าเดี๋ยวเติมเค็มไปแล้วมันจะไม่ไม่ไม่อร่อยอ่ะให้ดูนะคะดูสีสันดูความเดือดโอ้ไม่ได้ทำกับข้าวนานแล้วไม่ได้ทำถ่ายเอกกับข้าวเพื่อนๆนานแล้วลืมค่ะลืมแนวแซ่บค่ะปลาร้าค่ะปลาร้าแซ่บคูณสองของเราค่ะสูตรเดิมค่ะสูตรเก่าของสาวอิ๋วนี่แหละค่ะสูตรเพื่อนบอกว่าแซ่บใส่แล้วมันแซ่บค่ะเพื่อนเลยบอกว่าแซ่บซิมจ้ะซิมก่อนโอ้ตักฟองออกก่อนค่ะฟองข้าวด้วยจ้ะนี่ตักออกก่อนอยากให้ได้กินอยู่เพื่อนๆหอมคักค่ะหอมคักคักหอมอีหลีจ้าปุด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 เลยจ้ามาจ้ะมาใส่ส่วนที่เหลือสุดท้ายก็คือเลือดค่ะใส่เลือดลงไปเลือดไก่นะคะแต่ใครไม่กินเลือดไก่ใส่เลือดหมูก็ได้นะคะใส่ได้คือกันจ้าอย่าให้มันกระเด็นมันร้อน ลูกชิ้นโฮเด้ง ชิ้นโฮเด้งเลยค่ะนี่เด้อลูกชิ้นปลาโฮเด้งนำเสนออร่อยจริงๆค่ะ รอเดือดก่อนเราจะใส่อันนี้จ้ะตามไป ผักชีโรยหน้าค่ะเขาเรียก เดี๋ยวรอมันเดือดก่อนค่ะยังใส่ มาจ้า คือเก่าละจ้ะแนวแซ่บแนวนัวจ้ะ ใส่แบบพริกโดดไปจ้ะลูกโดดของมักของแซ่บของสาวอิ๋วค่ะ มาเด้อเพื่อนๆมาตากเอาเด้อเพื่อนอยู่ใกล้นี่ โอ้ยตายกิน กลิ่นหอมรันจวนมากๆเลยเพื่อนๆไม่อยากจะบอกเลยว่ามันอร่อยมากๆจะอยู่ชิมแล้วอร่อยจริงๆเดี๋ยวจะทำคลิปกินขนมจีนให้ดูนะคะวันนี้เพราะว่ามันอร่อยจริงๆแซ่บหลาย อ่ามามาส่วนมาเตรียมในส่วนของผักค่ะเพื่อนๆ ผักที่เราเตรียมก็จะมี ขาดบ่ได้จ้ะถั่วงอกสายุมักถั่วงอกถั่วงอก ผักชีลาวบ้านเฮาค่ะ กะหล่ำปลี ซอยนะคะ ใบแมงลักแตงกวาค่ะเพื่อน ผัก ไว้แกล้มค่ะผักไว้แกล้มนี่ค่ะแตงกวาหั่น นี่ละค่ะ